สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพามาดูหนูแกสบี้นะคะ อันนี้อายุยังไม่ถึงหนึ่งวันนะคะ ตื่นเช้ามาก็เจอเลยนะคะ คือคุณแม่เขาคลอดแล้วนะจ๊ะ คอกนี้มีอยู่สี่ตัวด้วยกันนะคะนะคะ ก็คือลักษณะของหนูตะเภานะคะ หรือว่าหนูแกสบี้นี้ก็คือ ออกมาก็คือวิ่งได้เลยนะคะ นี่ดูตัวขนาดนี้นะคะนี่ ตัวขนาดนี้จ้า นี่วิ่งได้เลยนะคะ ออกมาคือวิ่งได้เลยนะคะ แตกต่างกันจากกระต่ายนะคะ ถ้าเป็นกระต่ายก็คือ ออกลูกมาจะไม่มีขน แล้วก็ยังไม่ลืมตา แต่ถ้าหนูแกสบี้นะคะ แกสบี้วิ่งได้เลยจ้านะคะ อันนี้สีจะเหมือนพ่อนะคะ อันนี้จะเหมือนแม่มากเลยดิ ใส่หมวกกันน็อกนะคะ คอกนี้มีสี่ตัวจ้า ก็จะมีแบบทั้ง ทั้งที่มีจอมนะคะ มีจอมแล้วก็ขนเรียบนะคะ นี่จะเป็นขนเรียบ แต่ว่าการดูเพศก็ยังไม่ ไม่ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ก็จะมีทั้งตัวอ้วนตัวผอมนะคะ เพราะว่าถ้าออกมาสี่ตัวนี่เยอะมากเลย คุณแม่มีนมแค่สองเต้าเอง ไม่รู้จะแบ่งยังไงเนาะ จะกินกันยังไงเนาะ <laughs> สี่ตัวจ้านะคะ การดูเพศนะคะ เดี๋ยวอีกสัก อีกสัก อีกสักพักนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการดูเพศของเขานะคะ คอกนี้ก็เหมือนพ่อเหมือนแม่ <laughs> คุณพ่อน่าจะดำล้วนนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสีด่างๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้านะคะ แกสบี้อายุยังไม่ถึงหนึ่งวันค่ะ